มาเบิ่งของดีพี่น้อง ของหายากอีกแล้วครับ นี่ พี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดนี่ต้นอันนี้ นี่ครับ บางคนเอิ้นว่าผักซี่ปลา เดี๋ยวเป็นต้นผักซี่ปลาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือต้น รากสามสิบนะครับผมรากสามสิบ นี่แหละ ต้นสดๆเป็นจังซี่แหละครับ มา มาเบิ่งหัวว่าสิเป็นจังได รากสามสิบสิเป็นคือจังซื่อบ่นะครับ นี่แหละเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ที่ ไอ้ พ่อใหญ่คุณสำริดที่เพิ่นเอามาเฮ็ด เฮ็ดยานะครับ สมุนไพรรากสามสิบคือตัวนี้แหละนี่แหละฮากเขาอยู่ข้างล่าง นะครับ เป็นยาสมุนไพรสำหรับ กุลสตรีนะครับผมหรือ ภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เพิ่นเอิ้น อยู่แถวบ้านก็คือ ต้นสาวน้อยร้อยผัวนะครับ นี่แหละ ฮากมันสิหลายปานใดมามา มาลุ้นกันพี่น้อง นี่ฮากก็สิออกอยู่ข้างข้างครับ ใส่ถุงมือกัน ยาดีในป่าสมุนไพรเนี่ยบ่อึดครับพี่น้องว่าแต่เฮาฮู้จักหา นี่ฮากเขาสิออกทั้งข้างที่ครับ <coughs> เดี๋ยวสิขุดให้พี่น้องเบิ่งจักฮากก่อน สิได้ฮู้ว่ามันคือหยังเป็นจั่งใด บางคนได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าบ่รู้จัก บ่ฮู้จักว่าฮากมันเป็นจั่งใดรากสามสิบนี่นี่นี่ พอแล้วฮากแรก นี่ครับ นี่เขาสิเป็นหัวยาวๆสิครับคล้ายๆ หัวมันเทียนนี่แหละ นี่
เหมือน
เอาไปต้มนะครับพี่น้อง
เหมือน
เห็นปะ
เป็นรอยเก่าบ่
อืม มาเดี๋ยวบ่าวโจสิขุด เอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านครับเพิ่น กินบำรุงเลือดบำรุง สำหรับกุลสตรีครับผม มันชื่อว่า สาวน้อยร้อยผัวเนี่ยก็บ่รู้ว่า ความหมายเพิ่นคือหยังนะครับก็สิดีอยู่ดอกมั้งเพราะว่าเพิ่นพาเอิ้นจั่งซี้แหม แม่นบ่ เห็นบ่พุ่นน่ะฮากอู้อย่างหลายเลยพี่น้องต้นนี้ เอาเดี๋ยวบ่าวโจสิลองค่อยๆขุดไปเรื่อยครับ นี่โอ้มีแต่งามๆตัวนี้ แบบนี้นะ คือถ้าเฮาใจเย็นๆเนี่ยเฮาสิขุดได้ ฮากบักอย่างงามบักอย่างยาวเลยล่ะ เพี้ยอู้ฮากยาวตัวนี้พู้นน่ะหลุดแล้ว เห็นบ่ มีแต่ฮากงามๆเลย อู้ของดีเด้นี่ บืดแต่ของดีอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย โจสิค่อยๆขุดไปเลยครับ มาเบิ่งว่าสิได้ จักฮาก เอามาพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวโจขุดรอบ รอบฮากกันเบิดแล้วครับมาเบิ่งว่าฮากมันมีเท่าใด นี่เท่าที่เห็นอยู่ก็พอนับได้อยู่ครับประมาณ สิบกว่าครับแต่ว่า เดี๋ยวบ่าวโจสิขุด หม่องเงามันนี่ขึ้นมาแล้วก็ดึงฮากมันขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ มาเบิ่งว่า สิได้หลายบ่ ดึงขึ้นมาเลยก็หักขาดแล้วครับนี่อู้เห็นบ่ เพีย โอ้ย ตอนซ่อนบ่พี่น้องพูดนะ ยังมีอยู่นี่นี่นั่น นะอืมมีแต่หักอวบๆไม่แง่เลยปะ เอา มา
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างก็มีครับแต่ว่า เอาเน้นเอาทั้งขางเอาได้ทั้งขางมันเห็นบ่ เพีย มาเบิ่งมาเบิ่งสิได้บ่
อือฮึค่ะ
พูดนะอู้มีหลายตัวนี่
ข้างล่างนี่ปุดปุดปุดลงเมื่อกี้
อู้หักก็มี บ่เป็นหยังมันหลาย มันก็สมซื่อเนาะรากสามสิบเนาะพี่น้อง
เปิด
บางหัวมันก็หลายกว่าสามสิบพู้นแหล้วบางต้นนะ เห็นบ่ สิพยายามงัดขึ้นมาให้มันได้ หลายที่สุดครับ เป็นหยังเดี๋ยวจังคอยดึงเอาไหม เอา
อืม หัวมันขาดหัวมันยิงลงล่างเลย
เพียอู้ หักไหลพี่น้อง หัวดิ่งลงไปข้างล่างเต็มอยู่
นี่คือมันมีเป็นมือ
อืม ต้องค่อยๆเขย่าดึงสิละ เพีย อู้อืดเพียพี่น้อง อืม มาแล้วพี่น้องมาแล้วป๊าด นี่ต้นมันครับขาด แล้วเดี๋ยวเขาฝังไว้ขึ้นบ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออกก็เอาไว้กินจีก่อน แต่ว่าหากมันนี่ได้ประมาณนี้ครับ รากสามสิบนี่ครับสมุนไพร จากป่าธรรมชาติครับนับเบื้องหนึ่ง สอง โอ้ประมาณนับได้สิบกว่าครับแต่ว่าขาดอีกประมาณครึ่งหนึงพุ่นละ เอาเอาไปต้มเห็ดยานะครับเนาะ นี่ต้มกิน มือละ มือละลากก็พอแล้วพี่น้องนี่ ต้มใส่กาน้ำร้อนครับ นี่ละ หรือสิเอามาส่งกินกับ อ่าน้ำผึ้งก็ได้ต้มเสร็จมันก็สิออกรสขมๆนิดๆครับผมบ่บ่ได้ขมแห้งครับบ่โจเคยกินอยู่ นะครับ ผู้ชายก็กินได้แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสำหรับผู้หญิงนี่กินดีครับ นี่ละฉายาสาวน้อยร้อยผัวเบื้องต้นนี้ครับ เออแปลกว่ามันขาคนไหม เป็นงีมอยู่นี่ อ่ะถ่ายรูปงามเนี่ย อ่ะโอเคครับพี่น้องอ่ะวันนี้ก็ได้สมุนไพร กลับบ้านไปอีกชนิดหนึ่งครับ พ่อได้ไปฝากผู้เฒ่า ไป